แจจมูกมันเหรอ
ได้แย่ไม่ได้
เขาเรียกว่า มันก็จะทั้งหมดส่วนชนิดนี้เป็นงูเห่าเหมือนกันชนิดนี้นะครับเขาเรียกว่างูเห่าหม้อไม่ได้นะครับส่วนชนิดนี้จับปัญหาผมหรือเปล่าจับที่มีลักษณะผมจะจับงูตามจุดบอดของงูเท่านั้นอย่าไปคิดว่าผมนั้นเป็นคาถาผมหรือว่างูนั้นหักจะมั่ง การแล้วรักษาตามมีตามเกิดไม่ไปหาหมอครับจะทำให้บาดแผลบวมแล้วก็เน่าท้ายที่สุดถึงได้ตัดสินว่าธุรกรรม มาถ่ายรูปคู่มาสัมผัสดูได้นะครับไม่เป็นอันตรายนะครับน้องกิงกองนะครับทางสวนสัตว์ลพบุรี
ทีมงานการโชว์มาเมื่อมา พบกับบอลนำฝ่ายลิงในละครที่ดาวนอนปั้นดาราดังช่องเจ็ดสีมาเมื่อมา พร้อมจักรยานคู่ใจสีแดงเชิญนะครับมาแล้วฮะนี่ก็คือนางเอกเรือวนอนภาคหนึ่งภาคสองน้องแบมแบมมาเมื่อมา ทายาทของไม้ซูซูนั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวของคนเสื้อของ มาพร้อมจักรยานคู่ใจ จักรยานคันนี้สีแดงเนี่ยน้องแบมแบมหาเงินซื้อเองนะเนี่ย ครับบางท่านเคยเห็นแต่ในจอทีวีวันนี้เรามาดูตัวจริงกันบ้างทักทายทักทายนะครับคุณมา ฮัลโหล เข้ามาเดี๋ยวจะมองไปครับ มาแม่มา จริงมันดูเหมือนเจ้าควายสบายสบาย
เฮ้ยมันดูดมือหนู <laughs> ให้ ให้อีกมันกินอีก